สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะครับทุกวันเสาร์แบบนี้เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง วันนี้คุณอยู่กับผมฟุกจรชัยเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้คุยกันถึงประเด็นปัญหาโลกแตกจริงๆครับเรื่องของการจอดรถสุดท้ายแล้วเนี่ยการจอดรถเนี่ยมันควรจะจอดตรงไหนอย่างไรเพราะว่ามันมีปัญหาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมหรือแม้กระทั่งตึกพาณิชย์ต่างๆนานามีทุกปัญหาอยู่ในนั้นแล้ววันนี้คุยถึงข้อกฎหมายกันหน่อยว่าผู้ที่จอดรถและสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนั้นข้อกฎหมายมีบทลงโทษอย่างไรกันบ้างนะครับต้อนรับผู้ดำเนินการร่วมกับผมวันนี้นะครับคุณโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงนะครับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดและรองอธิบดีอัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสวัสดีครับคุณโกศลวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เอาถึงปัญหาแรกแล้วก็เรื่องแรกที่มันเกิดขึ้นและเป็นเรื่องใหญ่มากๆในออนไลน์ตอนนี้นะครับก็คือมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเกิดจากโลกอินเทอร์เน็ตนะครับที่เขามีการแชร์กันออกมานะครับเขาบอกว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยคือไม่ได้ค่อยมาอยู่บ้านแหละครับแต่ปรากฏว่าพอกลับมาบ้านทีไรเนี่ยก็เจอกับรถเนี่ยเพื่อนบ้านที่มาจอดขวางทางทุกๆ ครั้งแบบนี้เลยนะฮะทำให้การเข้าออกบ้านเขาเนี่ยมันเป็นไปด้วยความยากลำบากและมันเดือดร้อนจริงๆนะครับและปรากฏว่าเขาก็ไปเขียนนะฮะไปเขียนไว้ที่รถที่ก็จอดขวางหน้าบ้านเขาเนี่ยแหละเขียนว่ากรุณาอย่าจอดหน้าบ้านผมนะครับผมไม่ได้อนุญาตเตือนครั้งที่หนึ่งแล้วก็ลงวันที่ไว้ด้วยนะครับและแถมเขียนเอาไว้ว่าเคารพในสิทธิของคนอื่นและพื้นฐานความเป็นมนุษย์ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับทีนี้พอรถที่ไปจอดขวางหน้าบ้านเขาเนี่ยเห็นข้อความที่เกิดขึ้นนะปรากฏไม่ได้สำนึกนะใช้คำนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปเขียนตอบกลับด้วยว่าเป็นถนนสาธารณะเตือนครั้งที่หนึ่งเหมือนกันไปศึกษามาใหม่สุดท้ายเรื่องนี้คุณโกศลวัฒน์ครับใครถูกใครผิดฮะ
ครับจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับถ้าเราย้อนกลับไปศึกษา นะครับคดีขวานป้าตลาดแตกจำได้ไหมครับ
ครับ
เหตุนั้นก็คือมีการไปจอดรถขวางหน้าบ้านคุณป้าท่านหนึ่ง
ฮะ
นะแล้วก็ไปซื้อของในตลาด ซึ่งก็เป็นคดีไปสู่ศาล
ฮะ
นะครับคนที่ไปจอดรถเนี่ยเขาอ้างว่าเขาจอดสิบห้านาที
อืม
นะครับแต่คดีขวานป้าเนี่ยคุณป้าท่านก็บอกว่าเขาจอดสามสิบนาทีแล้วก็บีบแตรไล่
ครับ
นำมาสู่คำพิพากษาครับศาลได้ตัดสินคดีนั้นว่า การที่บีบแตรใช้เวลานานถึงสามสิบนาทีเนี่ยหากจำเลยจอดรถใช้เวลาไม่นาน
อืม
จอดคงโจทก์คงไม่นำเสียมและขวานมาทุบกระจกรถของจำเลยจึงเชื่อว่าจำเลยจอดรถขวางใช้เวลาซื้อของตามความประสงค์ของตนเองโดยไม่คำนึงถึงสิทธิ์ของผู้อื่น
อืม
การกระทำของจำเลยจึงเป็นการกระทำโดยเล็งเห็นผลต่อโจทก์ร่วมทั้งสอง
ครับ
ศาลใช้คำว่าเล็งเห็นผลนะครับนะต่อโจทก์ร่วมทั้งสองถ้าเล็งเห็นผลก็คือเจตนาแล้วนะครับอันเป็นการทำให้โจทก์ร่วมทั้งสองนะครับได้รับความเดือดร้อนรำคาญบนถนนสาธารณะ
ครับ
ซึ่งประชาชนชอบที่จะได้ใช้สัญจรได้
อืม
นะครับถือว่าจำเลยกระทำผิดในที่สาธารณะ ทั้งเป็นการจอดรถจนปากทางเข้าออกของอาคารในลักษณะกีดขวางการจราจรนะครับ ก็ให้ ข้อหาจอดรถขวางเนี่ยครับจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
นะครับสุดท้ายก็ตัดสินว่าจำคุกสิบห้าวันปรับ
ฮะ
ห้าพัน แต่เนื่องจาก ผู้ต้องหาในคดีเนี่ยหรือจำเลยในคดีเนี่ยไม่เคยทำความผิดมาก่อน
ครับ
อันนี้โชคดีนะครับไม่เคยต้องโทษอะไรมาก่อนจึงรอลงอาญาไว้หนึ่งปี
แสดงว่าโทษก็
แปลว่าถ้าเกิดเคยต้องคดีอะไรมาก่อนก็จะต้องถูกจำคุกสิบห้าวันนะครับ
เออ ถือว่าโทษหนักเหมือนกันนะครับไปสร้างความเดือดร้อนหรือก่อความเดือดร้อน
ใช่ครับ นี่คือนี่คือข้อหาเดิมในกรณีขวานป้าตลาดแตกแต่ตอนนั้นจำได้ไหมคำว่าตลาดแตกมาจากอะไรอีก
เออ ฮะ คือ
หลังจากนั้นกทมเข้าไปตรวจว่าไอ้จอดรถกันเกิดอะไรเขาปิดตลาดด้วยจำได้ไหมครับ
ปิดตลาดเลย เรื่องใหญ่เลย เพราะเพียงแค่
อ่ามันตามไปถึงตลาด
เพราะเพียงแค่คนเห็นแก่ตัว แล้วไปจอดหน้าบ้านขวางทางเขา
ครับ
แล้วทำให้เจ้าของบ้านเขาเดือดร้อน แต่จริงๆ เอ่อ เรื่องนี้ อ่ะ หลายคนก็มองเหมือนกันครับ คุณกุศวัฒน์บอกว่า แล้วอย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าสมมติว่าเขาไปจอดขวางทางหน้าบ้านของคนอื่นเนี่ย หรือขวางทางเข้าบ้านของคนอื่นเนี่ย แต่ แต่มีเงื่อนไขกับเจ้าของบ้านบอกว่า คุณก็มาเรียกสิ ถ้าเกิดคุณอยากจะเข้าบ้านตอนไหน คุณก็มาเรียกได้ตลอดเวลา อย่างเช่นเคสเพื่อนบ้านเนี้ย อันนี้ได้เหรอ
ถนนสาธารณะ ถ้าเป็นถนนสาธารณะนะครับ
อ่ะต้องแยกก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ คือถนนสาธารณะคือบ้านของคุณเนี่ยมีที่แล้วติดอยู่กับถนนสาธารณะถูกไหมครับคุณสรวัตรแต่ถ้าบ้านของคุณเนี่ยติดอยู่กับเส้นของหมู่บ้านอ่ะคือในหมู่บ้านก็อีกเรื่องอ่ะถ้าเป็นสาธารณะเป็นยังไงต่อฮะ
ครับ ถ้าเป็นสาธารณะเราก็ ดำเนินการในรูปแบบที่เป็นถนนสาธารณะแต่ถ้าไม่เป็นถนนสาธารณะ
อืม
ยังเป็นของหมู่บ้าน หมู่บ้านก็จะมีกฎ
นิติ
นิติบุคคล
ฮะ
ที่เขาดูแลแต่การเอารถไปจอดขวางหน้าบ้านให้เขาเข้าออกไม่ได้เนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นถนนส่วนบุคคลเนี่ย
อืม
พรบจราจรอาจจะเข้าไปไม่ถึงละ
อ
แต่ข้อืหาก่อความเดือดร้อนรำคาญอย่างที่ศาลตัดสินลงโทษจำเลยในคดีคุณป้าขวานป้าเนี่ยนะครับนะ
ม ครับ
อันนั้นใช้กฎหมายอาญาได้
โอ
เพราะฉะนั้น้ถ้าเป็นถนนส่วนบุคคลถนนส่วนตัวพรบจราจรอาจจะไม่ได้เข้าไปแต่กฎหมายอาญาเข้าครับ
ฮะ ฮะ ครับ
ก่อความเดือดร้อนรำคาญ
แต่ต้องเช็คให้ดีนะครับว่าตอนถนนตรงนั้นเนี่ยเป็นถนนสาธารณะหรือเป็นถนนที่หมู่บ้าน
ใช่ครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่าคดีขวานป้าเนี่ยเป็นถนนสาธารณะแต่เนื่องจากข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยโทษมีโทษจำคุกสูงกว่าโทษตามพรบจราจรเขาก็เอาบทหนักนะครับเรื่องก่อค้วามเดือดร้อนรำคาญเพราะฉะนั้นถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ย
นะ อ่า ครับ โอ ครับ
กฎหมายให้สิทธิ์ทุกฝ่ายร่วมกัน
อืม
ถนนสาธารณะนะครับก็แปลว่า คำว่าสาธารณะบอกแล้วว่าใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ยึดถือส่วนตัวได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ใช่โฉนดของคุณไหม
ไม่ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นคุณจะมาบอกว่าห้ามคนอื่นจอดได้ไหม
อืม ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้แต่ขณะเดียวกันคุณก็มีกฎหมายอาญาคุ้มครองคุณว่าถ้าเขามาจอดขวางหน้าบ้านคุณ ก่อความเดือดร้อนรำคาญคุณก็ดำเนินคดีเช่นเดียวกับกรณีขวานป้า
เออ
นะอันนี้คือคดีตัวอย่างซึ่งผมอยากให้เนี่ยนี่คือทักษะครับ
ฮะ
ที่อยากให้ท่านผู้ชมดูรายการอย่างนี้แล้วนะครับ ลองนึกถึงคดีประวัติศาสตร์โด่งดังครับ ขวานป้าเกิดขึ้นแล้วแล้วเราเอาความรู้นี่นะครับ
ขวานป้า
มาแก้ปัญหาชีวิตเรามาเป็นทักษะว่าเราควรทำยังไง
ครับ
เกิดเหตุควรจะแจ้งตำรวจครับ แจ้งตำรวจให้ตำรวจเข้ามาจัดการให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
อืม
แล้วข้อสำคัญวิธีแก้อีกอย่างหนึ่งครับ เพื่อนบ้านครับ
ฮะ
ยุคนี้บ้านราคาแพง
ครับ
เราไม่ได้สามารถจะย้ายบ้านหนีจากกันไปได้ง่ายๆ
ครับ
เพราะฉะนั้น เรามาสร้างจิตสำนึกของการอยู่ร่วมกันจิตสำนึกที่ดีนะครับ สุนทรียสนทนาก็ได้
ครับ
เมื่ออยู่บ้านติดกันทำความรู้จักกันไว้ นะฮะ เราอยากจะจอดรถขวางหน้าบ้านเขาก็ไปบอกเขาหน่อยนะครับว่าเออขออนุญาตนะครับ
ครับ
คุณไม่ค่อยได้เข้ามานะฮะเออผมขออนุญาตจอดรถบริเวณหน้าบ้านคุณ
อืม
แล้วถ้าคุณเข้าเมื่อไหร่ ผมให้เบอร์ผมไม่ได้ไหม
ครับ ฮะ
โทรบอกเลยแล้วเราจะรีบขยับให้คุณทันที
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป
ถ้าเราคุยกันก่อนล่วงหน้า
ครับ
ถึงไปจอดขวางหน้าบ้านเขานะฮะเขาก็คงไม่ไปแจ้งความดำเนินคดี
ครับ
ถ้าเราสุนทรียสนทนาแล้วมีจิตสำนึกที่ดีต่อกัน
อืม
นะครับ มันแก้ปัญหาได้
จุดเริ่มต้นก่อนอย่างหนึ่งคือพอเวลาคุณไปจอดรถสักที่หนึ่งเนี่ยคุณต้องไม่สร้างความเดือดร้อนและรำคาญใจให้กับคนอื่นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อย่างกรณีแบบนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีหลายเคสนะพี่หนุ่ยนะแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยนะครับอ่ะอย่างที่ยกตัวอย่างไปขวานป้าตลาดแตกก็ดีหรือในโซเชียลที่โด่งดังมากๆจนเป็นที่วิจารณ์กันในสังคมว่าเราสุดท้ายแล้วยังไงอ่ะบ้านเราเนี่ยมันควรจะต้องจอดหน้าบ้านดีไหมอย่างไรนะครับแล้วก็อีกเคสหนึ่งที่ต้องบอกว่าดังเหมือนกันก็คือเพื่อนบ้านเขาก็ทนไม่ไหวเพราะว่าหน้าบ้านเขาก็เป็นถนนท่านผู้ชมครับแล้วก็มีหนึ่งเลนสองเลนเนี่ยแหละฮะเลนสวนกันไปมาปรากฏว่ามีเพื่อนบ้านอีกแล้วครับไปจอดรถแล้วก็ยึดถนนหนึ่งเลนไปหน้าบ้านเขาเลยจอดรถไม่พอครับปลูกต้นไม้ด้วยแถมตีหลังคาตีหลังคากินพื้นที่มาอีกแล้วก็บังแดดทำอย่างดีเลยตรงนี้
ครับ ครับ
โอ้โหคือแจ้งเขตอ่ะอย่างที่คุณโกศลวัฒน์บอกไปว่าอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นต้องแจ้งตำรวจแต่ทีนี้เขาไปแจ้งเขตมาแล้วเนี่ยสามครั้งแต่ไม่มีความคืบหน้าเลยฮะทำยังไงดี
ครับ ดูเป็นสองด้าน เราไม่ทราบเรามีภาพขึ้นหรือเปล่าครับเป็นสองด้านนะครับ
ฮะ
ถ้า ถนนที่มายึดสร้างเป็นโรงรถหรือหลังคายื่นเข้ามาบนถนนแล้วจอดรถ
อ่า
นะครับ ถ้าเป็นหมู่บ้านหรือยังเป็นถนนส่วนบุคคลของหมู่บ้านก็แจ้งนิติบุคคล
ฮะ อ๋อ
เข้ามาจัดการ แต่ถ้าเป็นถนนสาธารณะแล้วนะครับ
อืม
แจ้งเจ้าพนักงานท้องถิ่นครับ อยู่ในกรุงเทพก็แจ้งเขต
ครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็แจ้งเทศบาลแจ้งท้องถิ่นนะครับ ที่ดูแลพื้นที่อยู่ตรงนั้น เพื่อให้เข้ามาดำเนินการ เพราะว่า นอกรั้วบ้าน
อืม
ไม่ใช่โฉนดของท่านครับท่านต้องเคารพสิทธิผู้อื่นด้วย
ฮะ
เรามีสิทธิ์เฉพาะโฉนดที่ดินของเราอยู่ตรงไหน สิทธิ์ของเราแดนกรรมสิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ของแดนกรรมสิทธิ์อยู่ตามโฉนดเราถ้านอกรั้วบ้านถือว่าต้องใช้ร่วมกันถ้าเป็นหมู่บ้านซึ่งยังไม่ยกให้สาธารณะยังเป็นที่ดินส่วนบุคคลของหมู่บ้านใช้ร่วมกันก็จะมีนิติบุคคลหมู่บ้านดูแล
ครับ
ท่านจะต่อหลังคาหรือยึดพื้นที่ออกไปไม่ได้นะครับ
ครับ
นะ
ทีนี้เกิดคำถามครับ บางคนบอกว่าไปแจ้งเขต ไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้ว ตำรวจก็ตาม หรือเขตก็ตาม หรือนิติก็ตาม เพื่อนบ้านทำตาม สาม วัน วันที่สี่กลับมาจอดใหม่ทำยังไงดีฮะ
ครับก็กลับไปแจ้งใหม่ครับ
<laughs> ต้องอย่างนี้ตลอดเลยครับ
แจ้งใหม่ แจ้งใหม่ครับอย่าลืมสิครับว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ฮะ
นะครับไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือฝ่ายปกครองหรือเจ้าหน้าที่ปกครองท้องถิ่นต่างๆรวมถึงอัยการเนี่ย
ฮะ
ถ้าเราได้รับแจ้งอะไรเราก็จะมีหน้าที่เข้าไปดำเนินการแก้ปัญหาให้เขา
ครับ
เพราะนั้นแจ้งแล้วก็แจ้งอีกครับ
ครับ
นะเพราะว่าเขามีหน้าที่ต้องทำอยู่แล้วแล้วก็ถ้าไม่ทำก็แจ้งผู้บังคับบัญชาสูงขึ้นไปตามลำดับนะครับเพียงแต่ว่าการจะไปแจ้งกันเองร้องเรียนกันเองในโซเชียลอย่าลืมนะครับวันนี้เรามีพรบคอมพิวเตอร์
อืม อืม
เรามีกฎหมายหมิ่นประมาทเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับโทรสายด่วนหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดก็ได้ครับถามอัยการว่าจะไปโพสต์อย่างนี้จะมีปัญหากันไหม
อืม
ทุกคนมีสิทธิ์ครับเช่น เจ้าของบ้านมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ใครมาจอดรถขวางหน้าบ้านเราถ้าว่าเป็นประตูเข้าออกที่เราใช้รถทางเข้าออกขณะเดียวกันเจ้าของบ้านก็ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะเอากระถางต้นไม้ไปวางยางรถวนไปวางเอาไม้กั้นไปวางเพราะอะไรหน้าบ้านก็ไม่ใช่โฉนดของท่านเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ ทีนี้ฮะคุณโกศลวัฒน์ครับเขาเลยมีโปรเจกต์กันละกันเป็นที่มาของโครงการนะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยอย่างที่คุณโกศลวัฒน์บอกไปว่าอ่ะอย่างเรื่องหมู่บ้านก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยเจอตึกแถวหรือว่าเจอตามร้านต่างๆที่เขาติดอยู่ถนนพอดีนะครับแล้วเขาก็มีการกักเขาใช้คำว่ากักก็แล้วกันนะครับมีการไปวางตะแกรงก็ดีต้นไม้ก็ดีหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นรั้วเล็กๆอะไรเงี้ยกั้นเอาไว้เพื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาแต่ปรากฏว่าสำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับผู้อำนวยการเขตเนี่ยบอกเลยครับว่าขอผุดโครงการนี้เกิดขึ้นคือโครงการคุณกั๊กเราเก็บครับเขาบอกว่าการนำสิ่งของมาวางจองเนี่ยในการจองที่จอดรถเนี่ยครับเช่นกองไม้ตะแกรงเหล็กยางรถยนต์กรวยกระถางต้นไม้เก้าอี้หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่คนไทยชินและทำมานานจนเป็นวัฒนธรรมแต่มันเป็นเรื่องที่ผิดพรบรักษาความสะอาดและความเรียบร้อยนะครับของบ้านเมืองพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้ามาตราสิบเก้าห้ามมิให้ผู้ใดเนี่ยตั้งวางหรือกองวัตถุใดๆบนถนนเว้นแต่เป็นการกระทำในบริเวณที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ประกาศกำหนดด้วยตัวความเห็นชอบเองอันนี้ปรับ
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ครับปรับอย่างสูงถึง หนึ่งหมื่น บาท
สูงมากนะครับ
สูงสุดคือ หนึ่งหมื่น บาทครับ
โอ้โห
นะ
คือตรงเนี้ยคุณโกศลวัฒน์อยากจะบอกอะไรคนที่เขากำลังดูรายการของเราอยู่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเกิดบ้านเขาเป็นตึกพาณิชย์
ครับ
ติดถนนมันไม่ไม่มีที่จอดรถแน่นอนแหละ
ครับ
คุณจะต้องยังไง หลักเกณฑ์ของการจอดได้ไม่จอดได้หรือหรือใครมาไม่รู้เอาไปจอดหน้าบ้านเขามีปัญหาอีกทำไงฮะ
ครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าริมถนนนั้นน่ะถนนสาธารณะนะครับเราต้องใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ฮะ
เจ้าของบ้านก็ไม่มีสิทธิ์เอากระถางต้นไม้ยางรถยนต์ไม้กั้นไปกักที่
อืม ฮะ ฮะ
นะครับขณะเดียวกันคนจะมาจอดเนี่ยก็ต้องจอดลักษณะที่ไม่กีดขวางทางเข้าออกบ้านท่าน เพราะฉะนั้นทางเข้าออกบ้านเป็นยังไงครับ ถ้าเป็นฟุตปาทถนนไม่ได้มีทางขึ้นลงเขาจอดริมฟุตปาท ท่านจะบอกว่าขวางทางเข้าออกบ้านเนี่ยไม่ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นโดยสภาพข้อเท็จจริงในพื้นที่เกิดเหตุเป็นอย่างไร นั่นคือ หลักฐานสำคัญที่เวลามีการกล่าวหาดำเนินคดีก็ต้องว่ากันไป เพราะฉะนั้นถ้าเป็นฟุตปาทแล้วท่านยังเอากระถางต้นไม้ไม้กั้นยางรถยนต์ไปกักเข้าสู่ข้อนี้แหละครับ
ครับ
ทางเขตบอกแล้วนะครับว่าคุณกักเราเก็บ ในอดีตเนี่ยนะครับเคยมีบางโรงพักให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สำราญราษฎร์เคยมีนะครับโครงการดีมากเลย
ครับ
ขับรถซาเล้งครับปั่นจักรยานซาเล้งไปเก็บยางรถยนต์กระถางต้นไม้ไม้กั้นนะครับวันนี้ไม่ทราบยังทำอยู่ไหมนะครับโครงการดีๆอย่างนี้มาทำเถอะครับเพราะถ้าท่านทำแล้วเนี่ยประชาชนก็ไม่ต้องทะเลาะกันเอง
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่เทศกิจออกมาช่วยกันทำหน้าที่ประชาชนก็ไม่ต้องทะเลาะกันถ้าใครแจ้งมาที่ทางอัยการเราก็จะแจ้งให้นะครับเพื่อประสานงานให้เกิด การแก้ปัญหาในสังคมเราไม่อยากให้เกิดปัญหาทางสังคมด้วยการทะเลาะกันนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ลงมาช่วยก็ไม่ต้องทะเลาะกันและข้อสำคัญคือที่ว่าคุณกั๊กเราเก็บเนี่ยครับ
อืม
วันนี้เขามีการให้รางวัลแล้วนะครับ
ครับ
รางวัลนำจับครึ่งหนึ่ง
แบ่งห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบปรับเท่าไหร่ได้ห้าสิบ
คือ คุณ คุณโกศวัฒน์จะมองแบบนี้นะครับว่าอย่างน้อยในคนกลางสำคัญที่สุดในการมาเคลียร์ปัญหาระหว่างคู่กรณี
ใช่ครับ
ก็คือเจ้าหน้าที่ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่เคลียร์จบปัญหามันไม่เกิดแล้ว
ชาวบ้านก็ไม่ต้องทะเลาะกัน
แล้วเห็นว่าบอกมีหลายเคสแล้วที่เจ้าหน้าที่ก็เคลียร์จบแล้วปัญหามันไม่เกิดจริงๆและก็มีอีกหลายกรณีเหมือนกันที่เคลียร์ไม่จบแล้วปัญหาก็คารังคาสังจนกระทั่งทะเลาะเบาะแว้งกันกลายเป็นปัญหาใหญ่โตอันนี้ก็มีให้เห็นถมเถไป
ง่ายๆเลยครับ ผมเคยตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมาแก้ปัญหาการจอดรถตรงบริเวณสี่แยก นะครับปรากฏว่าคุณตำรวจจราจรไม่มา
ฮะ
ผมไม่มาผมก็เป็นประชาชนครับตกตอนเย็นนะครับไม่ได้คิดว่าเป็นอัยการเดินเล่นอยู่ตรงไหนก็ตามเห็นผมก็ไม่เพิกเฉยครับพอไม่มาผมก็เข้าฟองดูครับ
ครับ ฮะ ครับ
เราจะมีลายฟองดูของคุณชัชชาติผู้ว่ากทม
โอ้โห
แจ้งเข้าไปครับปรากฏว่าหลังจากนั้นสองวันผมได้รับไลน์กลับมาว่าเจ้าหน้าที่เทศกิจเข้าไปทำความเข้าใจตรงนั้นแล้วว่าคนที่จอดรถอยู่เนี่ยห้ามจอด
ฮะ ครับ อืม
นะสุดท้ายเจ้าหน้าที่เทศกิจก็ไปประสานงานกับตำรวจจราจร
ครับ
แล้วก็มีป้ายห้ามจอดของสน.ตรงที่เกิดเหตุนะครับมาตั้งแล้ว
ครับ
ตรงนี้เห็นไหมครับว่า ผมแจ้งครั้งหนึ่งแล้วไม่ได้ ผมก็ยังแจ้งต่อ
อืม
หน้าที่ของเราอะครับ ประชาชนเราต้องเป็นพลเมืองดีที่ต้องไม่เพิกเฉยแล้วช่วยกันแจ้งครับ ถ้าเราช่วยกันแจ้งก็ไม่ต้องให้คนอื่นทะเลาะกัน
อืม
นอกเวลางานผมก็คือชาวบ้านผมก็อยู่เหมือนประชาชน
ครับ
ผมก็จะแจ้งครับ แล้วก็ช่วยแจ้งไม่หยุดครับ
ครับ อีกคำถามหนึ่งสั้นๆนะครับ เป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกัน บางทีเราไปจอดรถตามห้างสรรพสินค้าแล้วเจอที่จอดรถคนพิการ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่คนพิการไม่ได้จอดรถ แต่เป็นคนปกติไปจอดรถ อันนี้ในทางกฎหมายมีการดำเนินคดีอย่างไรบ้างไหมฮะ
ถ้าเป็นที่เอ่อเท่าที่ดูตรงนี้ครับที่จอดรถคนพิการเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้ว่ามีที่จอดรถเท่าไหร่จะต้องจัดสัดส่วนให้มีที่จอดรถคนพิการ
ครับ ครับ
แต่การจอดรถในที่คนพิการเนี่ยนะครับเท่าที่ดูแล้วยังไม่มีโทษนะครับแต่อย่าลืมนะครับวันนี้เราเห็นโทษชัดๆแล้วคืออะไรครับ โทษทางโซเชียลครับ
ทางสังคมนี่เห็นได้ชัดเจนเลย
ทางใครไปจอดรถในที่คนพิการมักจะถูก คนแอบถ่ายรูปและเอามาโพสต์
ประจานฮะ โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นตอนโพสต์นี่ก็ได้โปรดระมัดระวังด้วยนะครับเพราะเขาก็มีสิทธิ์นะฮะก็ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังเพราะเราเองก็อาจจะต้อง
ครับ
มีจิตสำนึกที่ดีครับ
ครับ
ผมว่าถ้าเรามีจิตสำนึกที่ดีมันนอกจากที่จอดรถคนพิการแล้วอย่าลืมนะตามปั๊มน้ำมันครับจุดเติมลม
ฮะ
ที่เขาให้เติมลมฮะเขาจะตีเส้นเหลืองไว้ใช่ไหมฮะ
เห็นบ่อยเลยฮะ ครับ
ก็มีคนไปจอดรถแล้วเข้าไปซื้อของในร้านและไอ้คนที่จะเข้าเติมลมก็เข้าไม่ได้ส่วนตู้เติมลมก็ติดถาวร
ครับ
ฝังดินไว้ตรงนั้น
ครับ
ฝังปูนไว้นั้นย้ายไม่ได้เราก็ต้องรอให้รถคันนั้นออกถึงจะเข้าไปเติมได้
อืม
อันนี้คือจิตสำนึกที่ดีว่าแม้จะไปจอดตรงนั้นไม่ไม่สามารถเอาผิดได้นะครับเพราะว่ามันเป็นที่ส่วนตัวในปั๊ม
ครับ
นะแต่มันก็คือจิตสำนึกที่ดีที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขผมว่าต้องช่วยกันครับ
อันนี้เห็นด้วย ถูกต้องครับ อันนี้เห็นด้วยจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคิดถึงกันและกัน แล้วก็คำนึงถึงว่าถ้าเกิดเราจอดในที่ที่ไม่ควรจอดและสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนั้น มันก็จะทำให้เราเนี่ยจอดในที่ที่เป็นระเบียบและสังคมจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับ นี่คือเรื่องของการจอดรถท่านผู้ชมครับในเบรกแรก ส่วนเบรกที่สอง อันนี้สำคัญแล้วก็จะเป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่อาจจะเป็นมือใหม่มือเก่า แต่บางทีไม่มีเวลาเลี้ยงและไปฝากสำหรับสถานที่รับเลี้ยงหรือไปจ้างพี่เลี้ยงเด็กมา กรณีที่เราจะพูดถึงในเบรกหน้าเนี่ยเป็นการไปฝากให้กับคนที่เลี้ยงเด็กแล้วทำร้ายร่างกายเด็กครับ สาหัสเลยทีเดียวกลับมาติดตามช่วงหน้าครับ